เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้ทราบนะครับผู้แนะนำที่มาบีบแตรรถหน้าบ้านเนี่ยคือใครครับผมอยากรู้แล้วครับ
อ๋อก็คือคุณวีรยุทธ์และคุณสำอางละอเอี่ยมนะครับ
คุณวีรยุทธ์คุณสำอางละอเอี่ยมไดมอนด์แกรนด์พาราไดซ์ของเรานั่นเอง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แหมแกนี่กวนใช้ได้เหมือนกันนะครับคุณลุงเนี่ยครับแล้วพอเขาบีบแตรเสร็จเขาขับรถเข้าไป
ครับ
ทีนี้พี่มานะเห็นว่าโอ้
ชีวิตเขาเปลี่ยนครับ
ชีวิตเขาเปลี่ยนก็เลยไปหาเขาที่บ้านเลย
ครับ
แล้วตอนไปนี่พาพี่ทิพย์ไปด้วยหรือเปล่า
ตาม พาไปด้วยครับพาไปเราแบบ อยากจะทำครับแต่ในใจลึกๆมันยังไม่กล้า
ครับครับ
นะครับก็เลยเอาชวนแฟนไปด้วยนะครับเผื่อเขาพูดอะไรแล้วเรารับไม่ได้ก็โยนให้แฟนอย่างเดียว
ครับ ครับครับ
โยนความนะครับ
ครับแล้วพอเราเข้าไป
ครับ
ปั๊บเป็นยังไงบ้างฮะเรื่องที่เราพูดคุยกัน
อ๋อพอเข้าไปปุ๊บเขาก็ไม่สนใจผมแล้วครับไม่สนใจสนใจน้องทิพย์ครับ
ครับ เพราะเขาเห็นแววแล้วตอนนี้สงสัยดื้อแน่ๆ
เขาให้ พูดก็ไม่พูดก็ใครนะครับไม่พูดแล้วหน้าตาก็ยังแบบหน้า
เก๊กๆหน่อย
ครับคิ้วขมวดอยู่อย่างเงี้ยครับคงจะยากครับเขาเบนความสนใจเลยครับ
ครับ ครับ ครับก็เลยมาหาที่พี่ทิพย์แทน
ครับ
ใช่ค่ะเพราะปกติเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วและเรียนการขายมาก็ครูก็จะสอนให้พูดใช่ค่ะช่างพูดช่างคุย
ครับ ครับ ช่างพูดช่างคุย เขาก็เลยมาเล่าเรื่อง
ก็
Giffarine ให้ฟัง
เขาก็เริ่มต้นจากเนี่ยแม่จะชวนทำ Giffarine อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันได้สักพักแล้วค่ะเหมือนกับสนิทกันแล้ว สนิทกันมากขึ้นมากขึ้นก็เหมือนกับความไว้วางใจเริ่มเกิดเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาทำธุรกิจ Giffarine อยู่
ครับ
ทางนี้ก็รู้เขาเคยชวนกันแต่ว่ายังไม่เคย
ครับ ครับ
ชวนเราอย่างเงี้ยค่ะเขาว่าบุคลิกเราดีการพูดการจาใช้ได้อ่อนน้อมถ่อมตนพูดเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะทำธุรกิจตรงนี้ไปได้ดี
ครับ ครับ ครับ
เขาเห็นแววเราแต่เราไม่เห็นแววตัวเองหรอกค่ะเราก็คิดว่าเอ๊ะ เราจะไปทำธุรกิจอย่างนี้เราจะทำได้ไหมตอนแรกก็นึกถึงก่อนว่าเอ๊ะคำว่าธุรกิจเราไม่เคยทำธุรกิจพวกนี้เราก็นึกถึงก่อนเงินทุน
อืม ครับ
ขนาดตอนนี้เรายังเป็นหนี้อยู่ถ้าเราไปทำธุรกิจเราก็กังวลว่าเอ๊ะ เราต้องมีเงินเยอะๆไหมนะเราถึงจะไปทำธุรกิจได้คำว่าธุรกิจ
ครับ
กับชาวบ้านเนี่ยมันคนละทางมันห่างกันมัน
มันห่างกันนะ มัน
ฝันก็ไม่ถึงค่ะฝันก็ไม่ถึงชาวบ้านที่ยังเพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่จะมาทำธุรกิจเนี่ยคำว่าธุรกิจมันก็ทำให้เรามีความคิด
ครับครับ ครับ กังวลใจ
กังวลใจค่ะ
และอะไรทำให้ตัดสินใจที่จะเปิดใจ
อืม
ลงมือทำอย่างจริงๆจังๆล่ะ
จริงๆแล้วก็เกรงใจเขาอะค่ะวันสมัครก็
อืม สมัครไปด้วยความเกรงใจแต่คนเนี้ยพี่มานะเนี่ยอยาก
สมัครไปใช่ค่ะเพียงแต่ ค่ะ
ครับ
มีรายได้
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่คนเนี้ยรู้สึกว่าโอ้ธุรกิจกับเรามันไกลตัวจังเลยอ่ะเราไม่เคยทำแต่ก็สมัครด้วยความเกรงใจ
อืมใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ พอ
ธุรกิจมันก็ยังไม่เกิดสิฮะถ้าสมัครด้วยความเกรงใจแล้วมันมาเกิดขึ้นตอนไหนฮะ
ยังค่ะยังยังค่ะ ก็พอหลังจากที่เขาสมัครแล้วเราก็คิดว่าสมัครไว้ก็ได้เพราะว่าเขาก็บอกว่างานกิฟฟารีนง่ายๆซื้อของกินของใช้เดือนหนึ่งก็ให้ได้1,500ก่อน
ครับ ครับ
ทำแค่เดือนเดียว
ครับ
แล้วก็จะมีประกันอุบัติเหตุคุ้มครอง
อืม
เราก็คิดในใจเออเราก็เกรงใจเขาเขาก็เป็นผู้ใหญ่
ครับ
คือเขาเป็นคนพูดจาดีพอพูดมาเราจะปฏิเสธอะไรที่ผู้ใหญ่มอบโอกาสให้เงี้ย
ครับ
มันก็เอ๊ะเราก็รับไว้ได้ไม่ได้ก็อีก ไว้ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งลองดูก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
พอเขาคิดถึงพอเขาพูดถึงว่า1,500
ครับ
เราซื้อกินซื้อใช้ในบ้านก็คงเดือนหนึ่งมากกว่านี้
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาไว้ไปชวนเพื่อนๆที่วินรถเพราะว่าถ้าพูดถึงประกันอุบัติเหตุใช่ไหมคะเพื่อนๆเราก็วิ่งรถแล้วเราก็
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นเราก็เป็นคนเก็บเงินค่าโดยสารเองก็วิ่งขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมันก็คงจะดี
อืม
เพราะว่ามันก็ซื้อสินค้าใช้ไม่เยอะสมัยก่อนเนี่ยซื้อเดือนต่อไปซื้อแค่300
ครับ
ก็มีประกันคุ้มครองและ120,000เราก็คิดถึงเพื่อนๆเลยค่ะ
ครับ
เอาเพื่อนๆในวินนี่แหละ
ครับ
ก็แค่จะไปแนะนำให้เขาซื้อกินซื้อใช้เหมือนเราวันที่สมัครคิดแค่นี้
ครับ ครับ
หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าเอ๊ะวันพฤหัสเนี่ยไปเจอกันที่สำโรงนะ
อา
ไปหาเขาหน่อย
ครับ
เราก็ไปทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
ก็ไปพอดีไปเจอ คนที่เขาทำธุรกิจกิฟฟารีนแล้วเราเคยถูกเขาชวนเหมือนกันแต่เราไม่เปิดใจ
อา ครับ
เราก็เอ๊ะคนนี้เราก็จำได้ทำธุรกิจกิฟฟารีนอยู่นี่นาเราก็ตามเขาเข้าไปก็รู้ว่ากิฟฟารีนศูนย์สำโรงอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็ขึ้นไปนั่งฟังค่ะพอฟังสักประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆการบรรยายจบลงมาคุณแม่สำอางละอเอี่ยมพูดผลิตภัณฑ์คุณพ่อวิยุทธ์ก็พูดแผนการตลาด
ครับ ครับ
พอฟังเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำไมก่อนหน้านั้นทำไมเราไม่เปิดใจที่จะฟังนะ
อา
จริงๆถ้าเรามาเปิดใจฟังจริงๆมันไม่ได้ยากเลย
ครับ
มันก็เป็นการดำเนินชีวิตของเราทุกวันซื้อกินซื้อใช้ใช้ดีบอกต่อแต่เราไปกังวลเรื่องเงินลงทุนทำธุรกิจเราไปกังวลเรื่องจะต้องขายของหรือเปล่าเพราะสมัยก่อนมีแคตตาล็อกอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ต้องขายของเราเคยอยู่ในโรงงานมาก็มีคนมาขายเราเงี้ย
กลัว ครับครับ
เราก็เป็นแต่ลูกค้าไม่เคยเป็นแม่ค้าที่จะไปขายพวกเครื่องสำอาง
ครับ ครับ
เคยขายก็เล็กๆน้อยๆมีคนเดินเข้ามาหาเราแต่อันนี้จะให้เราไปขายตรงนู้นตรงนี้มันไม่ใช่นิสัยของคนไทยเรา
อา ครับ
ก็จะกังวลน่าจะเป็นเรื่องที่คนไทยก็กังวลเหมือนกัน
แต่พอเราไปฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วเรารู้สึกว่ามัน
อ้าวมันสบายสบาย
ง่าย มันสบายๆ
ใช้ดีบอกต่อเราก็
เสร็จแล้วก็เลยตัดสินใจว่างั้นลองทำดู
ใช่
ครับ
ลองทำดู
แล้วพี่มานะเองได้ไปฟังด้วยกันไหมฮะ
ไปด้วยกันครับ
ไปด้วยกันค่ะ
ไปด้วยกัน
ก็กลับมาก็มาถึงบ้านก็ลองคุยกันครับว่าเอ๊ะเราน่าจะลองนะครับถ้าลองแล้วนะครับเราทำไม่ประสบความสำเร็จรถเราก็ยังมีขับอยู่
อา
อาชีพก็ยังอยู่
อืม
อาชีพเรายังอยู่ครับ
ไม่เห็นเสียอะไรเลย
ใช่
และถ้าสำเร็จเรามี ชีวิตที่ดีขึ้นถ้าเรามีบ้านให้ลูกเราอยู่นะครับ
เหมือนเขา
ครับ
ซึ่งเราขับรถมา10 15 ปีนะครับเรายังอาศัยเขาอยู่เนี่ยครับ
อืม
ถ้าเราทำสัก3 ปี4 ปีเรามีบ้านอยู่เนี่ยเอาไหม
ครับ
ก็เริ่มมาถามใจตัวเอง
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าทั้งคู่ก็เหมือนมองตากันรู้ว่าน่าจะลอง
ลองดู
ครับ
ต้องลองแหละครับงานนี้
ครับ
นะครับก็ตัดสินใจเอาละครับลองทำแล้วครับ
ลองทำเต็มตัว
ใช่ค่ะ
พอทำแล้วเป็นไงฮะช่วงแรกออกสตาร์ททำธุรกิจ
ออกสตาร์ททำ
ระยะต้น
ระยะต้นๆเหรอคะ ถามว่าประสบความสำเร็จไหมแรกๆมันก็ปัญหาอุปสรรคเหมือนกันค่ะคือไปชวนใครเขาก็ปฏิเสธ
อา ครับ
เป็นกันหมดแล้วคนนี้ก็เป็นแล้วคนนี้ก็เป็นแล้วอย่างเพื่อนที่ในวิ่งรถด้วยกันขนาดกลุ่มคนแค่ประมาณรถแค่ประมาณ 25-30 คันเนี้ย
ครับ
ยังมีคนเป็นสมาชิกเยอะเลยเขาก็บอกเขาเป็นสมาชิกแล้ว
อืม ครับ
เราก็เอ๊ะแล้วเราจะพูดกับเขาว่ายังไงก็กลับมา
ครับ
แล้วก็แม่ทีมก็จะโทรคุยแม่ทีมติดตามด้วยอะค่ะแม่ทีมติดตามผลเราตลอดกลับไปวันนี้ไปชวนใครไหมกลับไปวันนี้
อา
ทำอะไรต่อตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยค่ะท่านจะโทรตลอด
ครับ ครับครับ ครับ
ก็ถามเขาว่าเขาคือคนมีปัญหาก็ต้องเล่าให้เขาฟังว่า มีแต่คนสมัครแล้วนะท่านก็บอกว่าถ้าสมัครแล้วก็ เล่าให้เขาฟังสิว่าGiffarine มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาเคยได้ผลประโยชน์ไหมเคยประชุมไหมเคยใช้สินค้าไหมผลปรากฏว่าไม่เคยเลยค่ะพอไปเช็คชื่อก็ไม่มีชื่อแล้วเพราะสมัยก่อนนี้เขาถ้าไม่มีชื่อก็จะตัดออกใช่ไหมคะไม่เหมือนตอนนี้
ครับ ไม่เคย อาครับครับ ครับ
ก็เริ่มชวนเขาเข้ามาบางคนก็อุ้ยฉันทำมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จหรอกอะไรเงี้ยค่ะเราก็กลับมายังไม่ฟังมากมาย
ครับ อืม ยังไม่ทันฟังอะไรมากมาย พอเราได้ไปเริ่มต้นคุยเขาก็ฟังมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ช่วงแรกๆเราใหม่เราก็พอฟังคำนี้เราก็ถอยเหมือนกันค่ะอาจารย์แต่ดีที่เวลาแบ็คดี
อื มๆ ครับ
เราก็กลับมาคุยกับแม่ทีมแม่ทีมก็บอกกลับมาประชุมใหม่เอาความรู้ที่เขานั่นเนี่ยจริงๆเราฟังไปพ่อวียุทธเนี่ยเขาจะมีคำตอบที่ข้อปฏิเสธหลายๆอย่างเนี่ยอยู่แล้วแต่เราฟังไม่เข้าหูและเราไม่ได้เอามาใช้งานเอง
ครับ ครับครับ
พอเรากลับไปฟัง มันก็ใช่เนี่ยเขาก็พูดว่าถ้าเจอลูกค้าอย่างนี้พูดอย่างนี้เราจะตอบว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มันก็เหมือนกับเราก็เริ่มต้นจากการลองผิดลองถูก
ใช่ค่ะชวนคนไม่ได้ก็กลับมาประชุม
ครับ ครับ
ประชุมเสร็จแล้วก็กลับไปชวนใหม่ชวนคนไม่ได้ก็กลับมาปรึกษา
ครับ
upline เขาให้คำตอบอย่างนี้ก็กลับไปชวนใหม่
ครับ ครับ
พอชวนไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ คุณพ่อคุณแม่ก็คุณพ่อวิยุทธ์กับคุณแม่สำอางก็จะให้คุยกับ upline ของเขาที่ทำงานมาก่อน
ครับ
คนที่มีประสบการณ์มาก่อนเขาชวนคนยังไงเขาถึงพาคนไปประชุมได้เยอะ
ครับ อืม
แล้วเราจะก็ลองชวนแบบเขามั่งสิเพราะเรามีตัวอย่างของความสำเร็จตั้งไม่รู้กี่ตัวอย่าง
ครับ ครับ
เราได้มาสักคุยกับคนที่เขาเรียกว่า after meeting ใช่ไหมคะหลังประชุมแล้วเราคุยกับผู้นำสัก
อืม
4-5 คนเราก็ได้ 4-5 คำตอบแล้ว
ครับ
เอาไปคุยกับคนนี้คนนี้เศรษฐนะอย่างนี้คุยยังไงคนนี้มีปัญหาอย่างนี้ก็เอาปัญหาของ พี่ๆที่เป็นทำงานมาก่อนเนี่ยค่ะเอาประสบการณ์เนี่ยมา
ครับ ครับ
ก็ประสบความสำเร็จ
ก็พูดง่ายๆก็คือสะสมประสบการณ์จากความไม่รู้
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
มาแสวงหาความรู้
ใช่ค่ะ
ครับ
เมื่อแสวงหาความรู้ก็เอาความรู้นั้นไปปฏิบัติ
ใหม่มาก ใช่ค่ะ
ครับ
ปฏิบัติแล้วเกิดข้อผิดพลาดก็แก้ไขปรับปรุงใหม่
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมก็เป็นอย่างนี้อยู่
ลองผิดลองถูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ร่ำไปนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากที่เราได้ลงมือทำลองผิดลองถูกเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปแล้ววันนี้ส่งผลให้เครือข่ายที่ทั้งสองท่านได้สร้างขึ้นนั้นเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Giffarine EGCG Max ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ